วันนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนที่ฉีด ก้นด้วยตัวเอง ที่ฉีดก้นมันจะมี2อัน เนี่ยครับ มันจะเป็นไว้สำหรับฉีด ก้นกับฉีดฉี่เวลาฉี่อยู่ ก็คือตรงนี้เขาจะมีบอก อันนี้สำหรับฉีดล้างก้น อันนี้สำหรับฉีดฉี่ ขั้นตอนแรกคือก็ต้องปิดวาล์วน้ำตรงนี้ก่อน นะครับ แล้วก็ปัดน้ำทิ้ง ให้ไม่มีน้ำค้างในหลอด ครับ ขั้นตอนที่2ก็คือเอา ถังมาลอง เพราะเราจะต้องไขตัวนี้ออกเผื่อน้ำรั่วออกมา ครับ หลังจากที่เราถอดสายเสร็จแล้ว เราก็จะใช้ตัว วาล์ว T ตัวนี้ ในการต่อตัวแยก ออกมา โทษทีพอดี ของ รุ่นนี้มันต้องเปลี่ยนตรงนี้ ต้องถอดข้างล่างแทน เพราะหัวมันเล็กกว่า ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น2แยก แล้วหัวอีกด้านหนึ่งแล้วก็ใส่ สายเก่าเข้าไป แล้วก็ใส่สายใหม่สำหรับหัวอีกด้านหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปก็คือไข ตัวฝาออก แล้วเราจะใส่นั้นเข้าไป หลังจากนั้นคุณก็วางตัวที่ฉีดก้นลงไปให้ รูตรงกับ ที่จะใส่ หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัว ยึด ของ เข้าไป กับข้างล่าง หลังจากที่เราไข เสร็จเรียบร้อยก็ทำการปิด ต่อสายน้ำที่เราพ่วงออกมาเป็น อีกเส้นใหม่เข้า ทางด้านนี้ของจะมีรอยใส่ หลังจากต่อเข้าทุกอย่าง ครบหมดแล้วเราก็ทำการเปิดน้ำ